ไม่ชูธงชาติอเมริกา ชูธง ธงชาติเราก็มีมึงไปซื้อมาชูดิ ชูชูธงอะไร นะ ชูธงอะไร เพราะมันธงชาติอเมริกาไม่ใช่ธงชาติไทยชูธง ชูธง เท่ ไม่ชูธงชาติอเมริกา ชูธง ธงชาติเราก็มีมึงไปซื้อมาชูดิ เอาเก็บไปหน้าหน้าหน้ารังเกียจ หนุ่มน้อย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ